โอ้เก่งเก่งลูกเก่งค่ะ
เขียนนี้บ้าง
ค่ะ ระบายอีกตัวหนึ่งค่ะมันมี3ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ เขียนหน้ามาก่อน
ค่ะระบายหน้าก่อนนะคะ
ทำไมสวยหน้ามัน
ค่ะ โอเค สวยหรือยังลูก
เดี๋ยวค่ะมันมีไอ้นี้ก่อน
สีอะไรคะน่ะ
สีเหลือง
สีเหลืองเรียกว่าอะไรคะ
Yellow
Yellow oh good
แต่มันก็เป็นสีน้ำตาล
ค่ะ
แต่แล้วมันก็เป็นสีละ
ค่ะ
อ๋อนั่นไปเป็นสีแล้วไม่เป็นสี
ค่ะ แขนสีอะไรคะลูกแขนมันต้องระบายสีอะไรคะ
ใช่สีก็ไม่ได้สีมันก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ
เหรอคะ เปลี่ยนสีไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
ไม่เปลี่ยนเหรอคะ
เปลี่ยนเลย
เหรอคะ
แสดงว่ามันก็อันนี้แหละ
ค่ะเลื่อนเข้าลึกๆค่ะ อ่ะลูกอ่ะ
มัน ก็แค่ดูนะ
และอันนี้สีอะไรคะลูก
เดี๋ยวค่ะแม่ให้มาเขียนก่อน
เหรอคะแล้วสีที่หนูระบายนี้สีอะไรคะ
สีแดงเล็ก
สีแดงเละอ้าย good good good
ที่มาจากแดงเป็นสีน้ำตาล
เหรอคะสีน้ำตาลอะไรอ่ะลูก
เปล่า
บราวน์เหรอคะ ตัวนี้หนูระบายสีแดงอยู่
โอ้เป็นสีแล้วเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ไม่ใช่ค่ะสีแดงค่ะ
ใส่นี้บ้าง เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอไม่ระบายขามันเหรอลูก ขาสีขาวเนี่ยมันยังขาวอยู่เลย
อ๋อโอ๊ยลืม
ลืมเหรอคะ เสร็จยังคะ
เดี๋ยว อันนี้อะไรเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรออ่ะเบอร์เกอร์มีกี่ชิ้น
อันนี้ค่ะ
ค่ะเบอร์เกอร์มีกี่ชิ้นคะนับก่อน
1 2 3 4
อยู่ที่4ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นน้องมะนาวระบายถึงตัวไหนคะตัวนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะไปตัวนี้ให้เขียนกันนะคะ เดี๋ยวเขียนแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะลูกค่ะ no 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 ตัวนี้พอแล้วมาระบายเบอร์เกอร์เลยค่ะเบอร์เกอร์มี4ชิ้นระบายเลยค่ะ
ยังไม่มี
ไม่หมีพอแล้วค่ะหมีพอแล้วนะคะมาระบายเบอร์เกอร์นะคะ
หมียังไม่พอค่ะ
ไม่หมีมันมีกี่ตัวอันนี้มันเลข3ลูกมันมี3ตัวพอแล้วค่ะเบอร์เกอร์เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะไม่ใช่แล้วค่ะลูกค้าระบายเบอร์เกอร์ต่อเลยค่ะใช่
ทำไมสวยสวย
ทำให้มันสวยๆนะคะ
เดี๋ยวไปสีน้ำตาลก็เสร็จแล้ว
ค่ะ เบอร์เกอร์สีแดงเลยใช่ไหมลูก โอ้สวยแล้วค่ะ ไม่เปลี่ยนสีบ้างเหรอคะ
จะเขียนนี้ก่อน
เหรอคะ
ก็สวย
มันสวยเหรอคะ โอ้สวยจริงๆด้วยลูก
สีแดงด้วย
สีแดงด้วยเหรอคะ
มาเป็นสีกัน
อืม เอ้าสวยลูกสวย
แบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ สวยมากเลย
เขียนแล้ว
เสร็จแล้วระบายอีก ระบายต่ออีก3ชิ้นค่ะ เพราะว่ามันมี4ชิ้นนะคะ
ไม่ใช่อะไร
<laughs>
กัน
ระบายต่ออีกนะคะ เพราะว่ามันมี4ชิ้นใช่ไหมคะ ที่หนูนับได้4ชิ้นใช่ไหมคะลูก
เจ้าค่ะ
อ่าฮะ
เขียนนี้ก่อน
ค่ะ
เขียนนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ทำต่อไปนะลูกนะ เก่งลูกเก่ง อ่ะสนใจทำหนังสือก่อนนะคะ ระบายหนังสือก่อน
กับแบบเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ?